บาโซมาเลง anomaly
ปักโซบะหรี่ <laughs>
ไม่พี่จอยแกมาแล้วพี่ผมพลาดกันไป
อะไรปะ ฮะไม่เห็นเลื่อนเลย
แล้วพี่เดินอยู่ตรงหน้าแกไม่เห็นเหรอเชียตกใจนึกว่าไม่เห็นพี่ในเกม
เห็นได้ไม่ต้องเข้ามาในห้องเลยไม่เห็นในห้อง
ยังไม่ทันเริ่มเลยเจอ anomaly เลย
<laughs> มีการแอนโนมาลีแล้ว <laughs> เจอนี่มาลีแล้วชิบหายแล้ว
โย เฮ้ยไม่นี่โม่นี่มันต้องมีนี่มึงดูนี่ jump scare อ 999 Robux
มาแล้ว ไหน เฮ้ยซื้อ <chuckles> โคตรแพง
ทำไมหน้ามันน้ำดีน้ำมันอย่างนั้นนะโม่
<chuckles> โคตรแพง หน้าเป็นตูดเลยพี่ <chuckles> ยิ้มเลยยิ้มเลยเฮ้ยลูกค้า
เพสโบ
พนักงานที่ดีจะต้อง เบิร์ลูกค้า
เอ้ยมาทำงาน
<chuckles> นั่ง
ไข่จ้างไข่วะเนี่ยเขาจ้างเราดิ
ผมจะ ผมจ้างพี่อีกทีหนึ่ง
โอเคเอางั้นเดี๋ยวพี่ทำงานให้เขาบอกว่าอะไรนะ
ไอ้นี่อะหมออะหมอเขาจ้างเข้าเวรไงผมจ้างพี่เข้าเวร นั่งคิวอะ
อ๋อไม่ คือเขาจ้างแกเท่าไหร่เขาจ้างแก100
อืม
แล้วจ่ายพี่เท่าไหร่
10
<laughs> มึงก็เอาสบายเลยดิ อ่ะ
10% ทำ
นี่เขาบอกว่า
ก๋วยเตี๋ยวนี่ต้องลวกเส้นนี่ต้องเอาชาม
อ๋อ เนี่ยพี่เอาชามมาละ
แล้วก็ใส่ก๋วยเตี๋ยว
อ่า อ๋อ
เนี่ยเขากินกับศรีราชา <laughs>
ไอ้เหี้ยมึง
ศรีราชาเอาทำอะไรต่อวะ
ลูกค้า ลูกค้ามันทำหน้าตูดร้องนานอะไรเงี้ยผมยังงงอยู่ในวันแรกครับแต่การกดคิวเพื่อกดตาที่สามมีลูกค้ายัง
เออไม่ทำแล้ว
มีลูกค้า
เนี่ยจิมมี่
โอเคพี่
อย่าเปิดนานเกินพี่มันเลื่อนรถ
อ๋อ
อืม
มันอ๋อมันปวดตาอะไรเงี้ย
ผมไม่มีตาที่สามเลยผมมีแต่ขาที่สาม
<laughs> เวลาเปิดไม่ต้องเจ็บขาที่สาวอะไรเงี้ย
จุด <laughs> เปิดซิปรูดซิปดู
มันเป็นดินน้ำมันอ่ะมันจะมองเป็นอะไรอะมันจะเป็นหนอนไหมอ่ะหนอนยักษ์อะไรเงี้ยดูให้ดีนะมันเหมือนพี่เคยเล่นเกมคล้ายๆกันแล้วแม่งแบบ
นั่นดิ
ดูหน้าดูหลังอะดูจู่เขาอะจู่ดูจู่ไม่ได้หรอกไอ้เหี้ยลวนลามลูกค้าไหมค้าเข้าละ
เฮ้ยเดี๋ยวเขาบอกว่าราคาที่ถูกต้อง
Kasih tipsnya.
คือ12
Makasih banyak.
ใช่
แต่มันบอกว่าเรามันจะให้เรา50อะ คือไงวะ
คือเขาบอกว่ามัน
เรา
แต่มันจะเป็นเขาบอกว่าเอ้ยฉันจะให้ทิปเธอนะหรือว่าขอเมนูพิเศษอะไรเงี้ยมันขอมันให้เพราะเป็นทิปหรอก
ใช่มันบอกว่าให้เป็นทิปได้ใช่ไหมเนี่ยพี่ดูนี่ได้
อืม ได้ได้ อ่าใช่ถ้ามันบอกว่าเป็นทิปแบบอยากให้เฉยอะได้อยู่
ได้โอเคเซิร์ฟ นี่ เป็นไงเรียงกราฟิกมาขายก๋วยเตี๋ยว
เออ เขาบอกว่าให้นั่งลงได้เห็นแบบว่าเห็นผีปีศาจเดินมาอะไรเงี้ยหรือว่ารู้เลยว่าไอ้นั่นคือ
เซิร์ฟ
anomaly ให้นั่งลง ถ้าอยากจะ cancel หรืออะไรก็
นั่งกอดเลย
you want to cancel order or ignore certain request คือให้ถ้าสมมติว่าเจอผีก็ cancel ไปเลยมันก็มืนแม่งซะเออ
เฮ้ยพี่ Delivery มา
Baksonya satu.
เชื่อดิคือเราไปส่งรถได้ด้วยเหรอ
Bayarnya nanti pakai cash ya.
ใช่ใช่ ช่วยรับปลายทาง
นี่ไง เชี่ยแล้วพี่ต้องทำไงอะ
เดี๋ยวผมทำให้ส่วนพี่ไปส่ง
เชี่ย
พี่เป็นไอ้นี่ เดลิเวอรี่ไง
แต่พี่ไม่มีใบขับขี่อะนะ
แก๊ป
ที่พี่ไปได้อะ
เอาไม่เป็นไรพี่โดน โดนจับค่อยว่ากัน เดี๋ยวมันต้องใส่อะไรบ้างใส่มั่วเลย <laughs> ไม่เน้นกำไรเอาแค่นี้พอ
เออเขาจ้างกูมาเขากูไม่ได้เป็นคนเจ้าของร้านนะ
เอาไว้แค่นี้ เออไปพี่
อ่ะขี่มอไซค์ไหนมอไซค์
มอไซค์คันนี้
คันนี้ อ่ะ เงี้ย อุ้ยเหี้ยโอ้โหแม่งซิ่งไปแม่ง
ไป เออ
โอ้ยโค้งหลังโค้งไปเลย
อื ม ตามไปดูเลยไม่เฝ้าร้านนี่จะโดนปล้น
อันนี้ก็มาด้วยกันไง
เหมือนเป็นการเปิดตาที่สามก่อน เผื่อมันไม่ใช่ลูกค้าหรอก
เฮ้ยไม่ใช่มันไม่ใช่ลูกค้า
พูด
โป้ไม่ใช่ลูกค้าไอ้เหี้ยมันตัวกระตุก
หนีเลย <chuckles> กลับเลย
ไม่คุยด้วยอะไรไอ้เหี้ยเมินเลย
ไม่คุยเมินเลย ไปพี่อันนี้ก็กินเองแล้วกัน <laughs> กินของลูกค้าเลย
เออยี่หิวว่าดีเลยเหี้ยตอนเที่ยงคืนเนี่ยอร่อยเลย
<chuckles> เออมันเป็นผีอ่ะ
แม่งใครแม่งมาจ้างเราตอนเวลาแบบนี้วะ
นั่นน่ะดิ ทำเลมันดีเลยขนาดนั้นเลยเหรอ
เออวังเวงชิบหายเลย
เออ เอาเราไม่ไปส่งแล้วมันไม่ไปต่อ
เออเราต้อง cancel ป่ะกด cancel กดมันกด cancel ได้ไหม
cancel cancel ได้เหรอ
เออมันบอกว่าเราต้องกด cancel
ไม่ได้ไม่ได้เปิดวิทยุอ๋อมันบอกว่า sit down to cancel your delivery พี่ไป นั่ง
sit down sit down คืออะไร
ใช่ ก็นั่งเก้าอี้
อ๋อนี่ไง เนี่ยเดี๋ยวได้
เนี่ยนั่งยิ้มเลย
cancel แล้ว
เนี่ย
หน้าพี่กับแกแม่งก็เหมือนกันแล้วก็ดูได้ดูหน้าแม่งดิเหี้ย
<chuckles> ยิ้ม เลย <chuckles> ฝาแฝด
ไอ้เหี้ยแม่ง slope จัดเลยว่ะเหี้ยแต่คือเกมมันก็ไม่ได้อะไรนะแต่ถึงแบบ
<chuckles> ตลก เออ
อะไรวะตัวแม่ง slope จัดเลยอะ
จริงเออเออ
ทำไมวิ่งมา
นั่งเลยวิ่งมา
นั่งนั่งนั่ง
เปิดซิก อาย
This is not a copy. Our stall is just taking inspiration from the kiosk.
เออ
อะไรวะเนี่ย
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ยมึงตะโกนทำไมเนี่ย
Sama teh
<laughs> ตะโกนทำไมเนี่ย
Oke, harganya 19.000 ya.
เออ ไอ้เหี้ยเสียงดังนะเนี่ยโอเคเขาสั่งแล้ว12สั่ง RP ก็ดูปกตินะพี่เปิดตอนที่สามดูแล้ว
สอง โอเค
เขาก็ดูไม่มีอะไรใช่
ไม่มีอะไร แล้วเขาทำอะไร
อ่า ให้พี่พูดได้ไหม
<laughs>
อาจจะเย็บมือเปล่าอาจจะเป็นนักมวยอย่างเงี้ย
อ๋อเยี่ยมมือ
เออสีผิวดำๆอย่างเงี้ยดูก็รู้เลยอย่างเงี้ยเป็นนักมวยแน่นอน
อืม ดำแล้วเนี่ย ซีจี
เออ ซีเจมาซื้อก๋วยเตี๋ยวอะไรเวลาเที่ยงคืนวะ
ซื้อก๋วยเตี๋ยว
เออ
เปิดตาที่สามไม่มีอะไรนะ
ไม่มีไม่มี
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวมันจ่ายเท่าไหร่
เฮ้ยพี่ 12 12ใช่ปะ
แต่บวกน้ำด้วยมันราคา19พี่
อุ้ย อ้าวไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยอ่า
อ่า ไอ้เหี้ยมันกินฟรีไม่ให้อะน้อง
เออ
โกรธเลยเอ้ยมันบอกว่ามันจะมาอีกรอบ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยผีจริงด้วยพี่
เชี่ย เชี่ยโอ้โหตัวกระตุก
ตัวกระตุกมีผี
เชี่ยมันเชี่ยมันนักเลงจัดเลยว่ะ
เออเฮี้ยนจัดอะใครจ้างกูมาวะ
เออ อยากเห็นหน้าว่ะ
เฮี้ยนขนาด
Harganya
มันได้กันเยอะ
12.000 ya.
เอาแล้วก็เยอะ
หรือยัง สิบ
12
อ่ะอันนี้มัน 103อ่ะ113
อ่า
บาทอะบอก
ได้อันนี้เงินที่เรามีพี่113
113
ใช่
ไอขวาล่างนี่คือที่มันจะจ่าย
ใช่ใช่ใช่12ถูกใช่ปะ
นะมันขึ้น 12 อยู่
อ่าชาม 12
อ่า
เมื่อกี้ว่าอโนมาลีพี่มันจ่ายมันจะชักดาบแล้วมันจ่ายไม่ครบ <laughs> ผีแม่งชักดาบไปด้วย
ไอ้เหี้ยแก มึงเป็นผีมึงจะชักดาบกูอีกอะ
เออเออเป็นผีชักดาบกูไอ้นี่คนใช่ไหมคน
แล้วทำไม แล้วทำไมเป็นผีมันต้องมาซื้อก๋วยเตี๋ยวตอนคืนวะ หรือมันเห็นเราเป็นเหยื่อ
นั่นเลยดิ เออ
เชื่อโมบอกว่าโมจ้างพี่มาทำแต่ว่าตอนเสิร์ฟอะตอนเสิร์ฟอะโมเป็นคนเสิร์ฟหมดเลยนี่หว่า
ไม่มีคนถวายของ เออจะทำไปเลยพี่ทำอะไร
เชี่ย เออแล้วกูทำอะไรวะเนี่ย
เออ เออพี่
เฮ้ยอะไร
เปิดตาที่สามดูมัน ดูเปิดตาที่สามดูมัน
Ini baksonya satu, Pak.
ดิ
เดี๋ยวพี่ดูนะพี่ดูดูก่อน
Oke, harganya
เฮ้ย มาคนเดียวไม่ใช่เหรอ
12.000 ya.
ใช่มาคนเดียว
สองคน ใช่แต่มันมาสองคนนั่งเลย
นั่งเลย อุ้ยกระตุก
อูดกระตุกเลย
เป็นอะไรวะเน็ตมึงเน็ตมึงไม่ดีอะ
เออผีมาเดทครับเปล่า
เออ
เออ
ไอ้เหี้ยแล้วมันก็ตกพร้อมกันด้วยแม่งย่อหัวพร้อมกันด้วยโม่ไอ้เหี้ย
เดทเดทร้านก๋วยเตี๋ยว เฮ้ยรับโยก
ชอบเลย
ชอบเลย เฮ้ยรถ
อุ้ย
เฮ้ยเด็กแว้น
Baksonya satu, sama teh kotaknya
เฮ้ย
เด็กแว้น
satu, Pak. Oke, harganya 19.000 ya.
เปิด
ก็ดูปกตินะ
ราคา 19
อ่ะฮะค่า19เหมือนเขาบอกขอน้ำด้วยนะ
ขอน้ำด้วยเอาไปกายทำก๋วยเตี๋ยวเดี๋ยวผมเสิร์ฟน้ำให้อ่ะ
ราคามัน19ราคามัน19มันถูกปะ
12บวก7นะพี่19
อ่า
แล้วดูท่าบิดดิแม่งหลังแอนอะแม่งทรงเด็กแว้น
ใช่เลยอย่างเงี้ย อ่ะ
เอ้ยมันมีกฎบอกอะไรเกี่ยวกับมอไซค์ไหมไม่มีใช่ไหม
อย่างงี้ปะ ไม่มีไม่มี
มันมีแค่ คุณยาย
ถ้ามีคุณยายซัมติงอะไรบางอย่างมาให้เอาสีเขียวๆ
คุณยาย เกาะบนไหล
เออ พี่อ่านพี่
แล้วอะไรเขียวๆอ่ะคืออะไร
มันอะไรวะไอ้กรีน ทาโยเบบี้เป็นเด็กเขียวอ่ะเชียอย่าบอกว่ายายแม่งจะ crucify ป่ะ
ยายเขาจะมาเฮ้ย
ยายแม่งจะไม่ make in heaven
ผีญี่ปุ่น
เชี่ย
ผีญี่ปุ่นจะกินก๋วยเตี๋ยว เฮ้ยเฮ้ยคุณยายเป็นใครเห็นคุณยายปะ
ไหน ไหน เออบังซอย
เป็นใครเห็นคุณยายเกาะต้นไม้ปะมันตีลังกาอยู่อะ
แต่ไม่เห็นไม่เห็นมีเลยเลย
ทำไมผมเห็นน่ะ ชิบหายแล้วพี่
เอาแล้วหลอน ไปเป็นคนนึง
Ini
เฮ้ย
แล้ว
ลูกค้ามาไม่ลูกค้ามา
baksonya satu, Pak.
เมื่อกี้พี่เปิดตาที่สามอะไอ้เหี้ยญี่ปุ่นบันไซแม่งจะมาฟันหัวพี่อีกนะ
Oke, harganya
ใช่
12.000 ya.
ไม่พี่ไม่เห็นคุณยายข้างหน้าจริงเหรอ
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นเลย
ชิบหายแล้วกูโดนแล้ว <chuckles> กูโดนเล่นแล้ว
ชิบหายแล้วงงโดนยายเล่นแน่ๆโอเคพี่
โดนยายเล่น
ตาที่สามดูที่หมอเนี่ย โอเค
มีอะไรปะ
ดูปกตินะ
คุณยายมันเกาะต้นไม้มองผมอยู่ตอนนี้
เฮ้ยโอ้โหเห็นแล้ว
หลอนมาก เห็นยังนั่นแหละ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
โคตรโคตรหลอนเลย <chuckles> แล้วยายมันเกาะอะไรนะ
ยาย เดี๋ยวสั่งก๋วยเตี๋ยวมาใส่ใบก๋วยเตี๋ยวดีกว่า
เออ เดี๋ยวนะมันจ่ายแล้วเท่าไหร่เนี่ย12 คน
เออ
ไม่ใส่ไปก๋วยเตี๋ยว
ใช่ไม่ใส่ไอเนี่ยไอไม่ไอหมี่เหลืองไม่ใส่ก๋วยเตี๋ยว ใส่แต่ซุป
ใส่ซุปเกาเหลาอะเกาเหลา
เราต้องประหยัด เออเออเป็นเกาเหลาเราต้องประหยัด cost เนี่ยผู้ประกอบการ SME
เอจะมีใส่น้
เปลี่ยนจาก เปลี่ยนเนี่ยเปลี่ยนจากพี่ชายที่เคยทำการค้าอะไรบางอย่างมาค้าเคยค้าเคยค้าอะไรบางอย่างมาค้าขายปีเงี้ย
ำเออ เอ้ยมันจบงานได้เลยพี่จบเลย
เออ ชี้ยายมันยัง
แหวนกลับบ้านเลย ยาสปีดไปละ
เกาะอยู่เลยอ่ะ เออ
จริง
โอเคพี่กลับมาละ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ทำไมผมเห็นฉากจบยินไม่เป็น ยินขับรถวะ
เออ มันมีคนเหมือนมีคนตามขับรถตามเราอะ อะไร ending 5/7ฉันไม่อยากจะทำต่ออีกต่อไปแล้ว
อ้าว
And get over from this ship I don't have a worry anymore all weird thing happen here กูไม่อยู่แล้วไอ้เฮีย
ไม่อยู่ไอ้เหี้ยใครจะอยู่ไหม
อันนี้ เออ อันนี้คือจากจุดที่ว่า เฮ้ยแต่พี่ชอบไปตอนชอบไปไอเนี่ยชอบไปขับรถไปเดลิเวอรี่นะ
เออไอ้นั่น โหกลับไปแม่งบิดใส่เลยมาส่งช้า
เออไอผีพวกนี้น่าจะตามตำนานบ้านเขาปะ
<laughs> ใช่ใช่ใช่
และไอ้ยายเกาะต้นไม้นี่คืออะไร
อยากจะเปลี่ยนอะไม่ใช่ เออ
เออ
บ้านเราเป็นยาสปีดบ้านเขายายกดต้นไม้คืออะไรแม่งกลับหัว
เออต้องเป็นผียายๆด้วยนะประเด็นอะ
เออโคตรหลอนอะตอนแรกผมคิดว่าผมเห็นคนเดียว
เออตอนแรกพี่ก็มองไม่เห็นอะไรวะไหนวะ พอเห็นมันเกาะต้นไม้แล้วโอ้เชี่ย
ไม่กล้าบอก คนเดี๋ยวจะสเกย์ไม่บอก
เออ
เฮ้ย
เฮ้ยใส่ชุดเขียวมาเลยว่ะ
เออเก็บเราเป็นเดลิเวอรี่
เฮียแล้วหน้าตามันก็ แบบโง่เหมือนกันทุกคนเลยเฮีย มันเป็นโคลนเหรอวะ
เออ
เนี่ยแล้วยิ้มยิ้มผ่านหมวกเลย
<chuckles> อะไรเราไปส่งไหม
Hantar pesanan
อ่ะเก็บไว้ละ
ใช่
kepada pelanggan.
อ่ะไป
อ่ะ receive order
ส่งไงอ่ะ
เนี่ยรถมอไซค์
แล้วมอไซค์ใครมาจอดมอไซค์ในร้านไป
<laughs> นี่นั่งด้วยเออโอ้ย
เฮ้ย
เออนั่ง
สตาร์ทสตาร์ทสตาร์ทไงวะ เอาเบรกมือออกไงอ่ะ <chuckles> เอาเบรกมือออกไงอ่ะ
เออ
ชิบหายละถอด
ลอง ลองบิดดิบิดบิดบิด
เบรกมือ เนี่ยบิดอยู่
โอ้
กดชิปเฮ้ย <chuckles>
เออทั้งพี่ทั้งแกไม่มีใบขับขี่นี่หว่าจบแล้ว
จริง แล้วติดเหี้ยอะไรเนี่ย
อ้าว ติดเก้าอี้
ติดเก้าอี้
มันมีคำว่านี่นี่นี่เช็ครถใหม่ได้นี่เช็ครถใหม่กด F เช็ครถใหม่
เอากดชิปเพื่อเอาเบรกมือออก
เนี่ยได้ละ
อ่ามาละ โอ้มี
เฮ้ย
GPS ด้วยพี่
เฮ้ยเฟี้ยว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 
ไอ้เหี้ยโคตรหลอน
ไหนใกล้ใกล้ดิใกล้ดิ
แล้วใครมาตั้งร้านตรงนี้วะเนี่ย เออ
โอ้ย
เดี๋ยวซ้ายครับเดี๋ยวซ้ายเฮ้ย
เฮ้ยใกล้ไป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 
ใครใครมันแต่งตัวอย่างนี้วะ เดี๋ยวพี่
บ้านหรูไงบ้านหรูไง
ผมเปิด third eye ก่อน
ไหน
เติบได้ไหมเนี่ย
เปิดได้ปะเปิดได้
สวัสดีครับสวัสดีครับ เป็นผีป่ะครับ หน้ามันเป็นผู้ชายอะพี่มันแต่งตัวผู้หญิง femboy
ไอ้เหี้ยแกนี่ไม่เซมบอย
ใส่
confirm อ่ะ อ่ะ
เฟม femboy confirm เลย
Itu saja. Jangan lupa untuk mengikuti aturannya.
อย่าลืมกด
มันบอกว่าอย่าลืมทำตามกฎนะครับ
ด้วยแหกครับ
เราแหกหมดอะรอให้ไหนอะ
ครับ เฮ้ยได้รับออเดอร์พี่
เราต้องกลับไปที่ร้านเพื่อเอาอาหารก่อนปะ
ใช่ใช่
โอเค
ไม่มีกำหนดละไม่มีกำหนดราคาปะ
ไม่มีนะตามกฎไม่มี หรือเปล่าใช่ปะเออตามกฎไม่มี
อ๋อโอเค ไม่มีไม่มี
อ่ะอย่างนี้เรารับปุ๊บ
Hantar pesanan kepada pelanggan.
เรา
อ่าไป
ก็ไปเหมือนทุกที งั้นพี่ให้แกเป็นหน่วยดู third eye ละกันเราต้องประหยัดใช้กับ third เราต้องประหยัดใช้
ได้
third eye เป็นไอเนี้ยเป็นอะไรวะเป็น delivery ขับรถไปเจอผีขวางหน้ามึงเชื่อกูเจอพี่ดิ
พูด ว่าแหละ ต้องมาระเบิดขวดออกมาเอ้ยอย่าเพิ่งเข้าไปใกล้เปิด
นี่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 
third eye อ่า
ดูปกตินะ
ไม่มี ไม่มีอะไรผิดปกติ
โอเค
ส่งเลย
ส่งเลย
หน้าตูดจังวะ
Matur nuwun.
มันก็ตุด
มาตรงนู้น
<laughs> ไปตรงนู้น
<laughs> ไปตรงนู้นอ่ะไปกันนะ
แต่พี่จะให้ผมไปไหนอะพี่
เออ
เออ
อ๋อ
รถมันง้องแงงอ่ะ
เฮ้ย <chuckles> ผมว่าไม่ได้เจอผีหรอกเราตายห่าเป็นผีก่อนเหรอ
Ambil pesanan Anda di warung.
<chuckles>
เอออ่ะ
สวัสดีเจ๊ เรา
จีนมันจุ่มซุปแล้วนะ แม่งโออร่อย
อะไรว่าเติมส่วนประกอบ เออไม่การถ้าเกิดเราไปอีกทางหนึงจะเป็นอะไรเกิดอะไรขึ้นวะ
เออว่ะ ตามหลักมันต้องผ่านต้องตันนะ
<laughs> สงสัย
ลองดูลองดู เอาไม่ได้ไม่ได้ตันตัน
อ่าตัด โอเคไม่มีอะไรแต่เรา
โอเค
ไปอิสระอย่างงี้อาจจะต้องมีหนีผีหรือเปล่า จะหนีทันแล้ววะเนี่ย เฮ้ยยินพี่กายยิน
ไอ้เหี้ย ยินเหรอ
ถอยเลย <laughs> ถอย เป็นหินพี่มันเป็นหิน
อุ้ยเชื่อมันมีจริงด้วย มึงไม่ตามกูมาบ้านใช่ไหม
หนีเลย โอ้ตามมานี่หลอนเลยอะ ตามมาก๋วยเตี๋ยว <laughs> วันนี้หนีให้พ้นแล้ว <laughs> กลัวกลัวกลัว
กลัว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  เย้
หนี
อยู่ไม่แบบไม่อยู่ไม่มีเสียงภาคแบบเป็นภาษาอินโดแล้วมันก็ตามมาเหี้ย
เออ ผมว่ามีว่ะพี่ อย่าสปี
เฮ้ยเราก็ กล่าวหาเกมไปอาจจะไม่มีก็ได้
อ๋อ
เออ
นั่งเลย
แม่ง cancel เลย
นั่งยิ้มนั่งยิ้มเลยเราออเดอร์ครับเราออเดอร์ทำไปเร็วดิเจ๊
<laughs> ไอ้จะไปทักทวงเขาก็ไม่ได้เลยโอ้โห
ดีแก
เอาพุงแนบหน้าเจ๊น่ะ เดี๋ยวเจ๊เขาจะเห็น
เอาเฮา
อาหารไอ้นี่เลยตาที่อะไรวะขาที่สามแกทำไงอะ
มันเริ่มไปไกลเรื่อย
แม่งกะว่าจะให้เราขับไปไกลแล้วเจอผีแล้วเรา นั่นกลับมาแน่เลย1,000,000%ทรงเนี้ย
ๆจริง ยกล้อเลยพี่เดี๋ยวผมกดน้ำหนักให้ <laughs> อ๋อ ดีก็ยกล้อเลย
ไปแต่รถตัวไม่ไป
<laughs> ไปแล้วรถ
อ่ะแต่
ไปงงแงงใช่ไหม
เออรถมัน บทจะเลี้ยวก็เลี้ยวเลี้ยวง่ายเกินอ่ะ สงสัยแต่งมาดีบ้าง
เออแต่งมาดิ
อาจจะเป็นแว้นบ้านเขา
สงสัย สงสัยแต่งลืมไอ้นี่ถอดแล้วลืมเอ้ยยินไม่ไกลยิน
อ้าวไปเลย
ไปเลย
เดี๋ยวมันอ้อมไม่ได้มันต้องกลับอย่างนี้โอเค
ต้องเปิด Third Eye ใส่ไม่มีผีด้วยนะมันถึงแบบมีเสียงหลอนด้วย
อุ้ยเหี้ยขนลุกเออว่ะ
ก็ไปเลย
ไม่ตามมาใช่ไหมจะตามกูมานะ
ทำอะไรกัน
ทำอะไรกันวัยรุ่นผมกำลังทำเดลิเวอรี่อยู่อะพี่บิว
ไม่ต่อ ใช่ความฝันเนี่ย
เดลิเวอรี่
เออ
ใช่ โอ้โอ้ย ว่าเราพี่ว่าถ้ามีผีก็โดนแดกแน่เลยสัส
เออได้กลายเป็นผีด้วย
แล้วเป็นผีไปสั่งอาหารเขาด้วยนะทำไมวะอยากให้เขาเสียของเล่นหรือไงวะ
ทำไมเป็นผีต้องมาสั่งอาหารนะเดี๋ยวตอนตายเดี๋ยวผมมาถามพี่อีกทีนะ
ฮะ
<laughs> นี่รู้เขาต้องดึงเบรกมือเพื่อดิฟไว้พี่
นี่ไงถึงได้บอกไงว่าเดี๋ยวได้เป็นผีไปสั่งก๋วยเตี๋ยวเนี่ยโอ้โหใหญ่มาก
ตอนนี้เป็นเวลา
ขานที่สามผมบอกว่านี่มันเป็น
โมง ตีบอสดิรออะไร
ๆมาไปตรงนู้น
มาไปตรงนู้น
เออคิดว่ากิฟไป
Warning, hantu sedang berkeliaran di
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
jalan. Segera duduk di warung.
ชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
ไอ้เหี้ยไม่มีถนนไอ้เหี้ย
เฮ้ย ว่าน่ะปอมปอมกิฟอะไรให้พี่
เมื่อกี้มันขึ้นเตือนว่าอะไรอ่ะ
มันคือเจอว่ามีผีใช้ถนนอยู่
ชิบหายแล้ว แหมแล้วกูยิ่งขับดีๆ
ขึ้นมาขึ้นมาเด็กๆขึ้นมาตีบอสเร็วตีบอสขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาตีบอสเลยพอยปอมเร็ว
พี่กายดูหลังก็มีอะไรบ้างผมคนสุดลุกกว่าเราเนี่ย
ไม่มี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 อะไรมา
ไอ้ผีให้หนุน
เย้เย้ เชี่ยกับโดนผี
เราไปจะไกลเชียว
วิ่งไล่ตูดกูแล้วเมื่อกี้นะ
เฮ้ยปอมส่งอะไรมาวะ ปอมให้อะไรพี่มาปอม
<laughs> ทิ้งรถเลย
พี่ก็ไม่ได้ดูซะด้วย รักเหรอรักโทเทมไม่น่าใช่
ต้องนั่งใช่ไหม
ปอมให้อะไรมา
เออ แล้วมีโชว์ดูอ่ะ เสียงมา อุ้ยพี่กาย
อุ้ย
ลีเจทำก๋วยเตี๋ยวชิวจัด <chuckles> อยากเห็น
เอ้ย
ต้องเปิดเติร์ดไอดูป่ะพี่
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เออ เฮียมันแยกกับพันล้าน ใครกิโลฮิโรจิสึ
ไอ้เหี้ยคนลุกคนลุกคนลุกที่อะไรวะ
Warning, hantu sedang berkeliaran di jalan.
อุ้ยมาอีกแล้ว เนี่ย
เดี๋ยว
เอา
Segera duduk di warung.
ยืนนี่ยืนขวางไม่ยืนขวางไม่ยืนขวางไม่ นี่
เอ้ยขวาไว้เลย
ไอ้กลัววะล่ะกลัวล่ะกลัวล่ะ เนี่ยรถขวาง
เกมเปรี้ยวอ่ะ
นี่นี่นี่ไอ้นี่นี่นี่มองขึ้นมาบนรถมองขึ้นมารถ
เดี๋ยว
ชนแม่งเลยเดี๋ยวชนแม่งเลย
อุ้ยอุ้ย
เออชนแม่งเลย มึงใช้อ่ะถนนนี้กูใช้ด้วยพวกกูใช้ด้วยคนเดียว
ไอ้ เยี่ยมึงเฟี้ยวเหรอ
เอ้ยมันเฟี้ยวอ่ะ
รอมันมาใกล้
นั่งนั่งกลางแขนรอแล้วไปเลยพี่
ดีครับดีแปมมี่สวัสดี
โอ้ย
ว่าแต่เมื่อกี้ปอมมาให้อะไรพี่วะพี่
เย้
ผีเตียง
ยังไม่รู้เลย
เหมือนมาหลอกเฉยๆอะโอเคเอาพอก็ได้มาไปเรา